เห็นพระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่ พี่เดินเดินตรงนี้เลย ธรรมชาติธรรมชาติพี่มาข้างนี้มั่ง
ตอนนี้นะคะความชุลมุนบังเกิดที่เทศบาลศรีราชาค่ะ เนื่องจากว่ามีชนบางกลุ่ม มาจากทั่วประเทศมาพบปะกันนะคะ ตกลงกันไม่ค่อยได้อ่ะไอ้นี่คนราชบุรีเรียกว่าสีม่วง คนศรีราชาเรียกว่าสีอะไรคุณณรงค์
สีม่วง อ๋อ
อย่าพูดหยาบนะนี่ออกทั่วโลกนะ
ม่วงขาวม่วงขาวม่วงขาว
ม่วงขาวม่วงขาว สวยมากเลยสะพานเนี้ย ความยาวเท่าไหร่คะ
ประมาณ เดี๋ยว ประมาณเกือบ500 เมตรน่ะ
แล้วตรงนี้ ทางราชการเรียกว่าไงหมายถึงบริเวณเนี้ยแอเรียเนี้ย
บริเวณนี้คือเมืองศรีราชา
ค่ะ เมืองศรีราชานะ เมืองศรีราชานี่มีอะไรน่าอยู่มั่งอ่ะ
มีรายหน้าอยู่เมืองศรีราชา ก็มีอาหารทะเล
อือฮึ
<laughs> อาหารทะเลขึ้นชื่อ
แล้วก็มีสิ่งที่น่าอยู่ที่สุดก็คือมีผู้ชายทำกับข้าวให้เมียกิน อยู่ที่ศรีราชาเนี่ยชื่อ
โอ้อันนี้
ณรงค์สรรพศรี เพราะฉะนั้นเวลาที่ จะออกเรือนนะคะ เลือกผู้ชายศรีราชาไว้ก่อนนะ ผู้ชายศรีราชาจะเป็นผู้ทำกับข้าวให้เมียกิน อ้าวหนุ่มๆหันมาหน่อย
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องท่าเรื่องผักอาหารจานหลัก
กำลังรอสี่ฝา
แกชอบกินผัก
ห้ามพูดหยาบนะ
แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุน
ผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ
นี่เสิร์ฟตรงนี้นะเนี่ย
แล้วจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้เพราะแม่เอาปลอกหลอดออกอ่ะ คนที่ทำตาหวานให้เมื่อปี30น่ะ
ฮะอันนี้ตาส่งตาหวานกลับไปเนี่ย
แล้วตกลงจะบอกความในยัง จะบอกความในยัง
ฮะยังไม่บอกเลยเนี่ย รอฟังอยู่เนี่ย
อาหารเรา ส่งมาเรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่อาหารจะมานี่จะออเดิร์ฟด้วยมะไฟ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะนั่งนี่นั่งนี่
อ้าวพี่จูเอาน้ำแข็ง อ้าวทอง โจ
มาไฟอร่อยไหม
กาแฟอร่อยไหม พี่อัน ถามพี่นี่ค่ะนานแล้วมาไฟ อร่อยไหมพี่ หวานหรือเปรี้ยว ถ่ายรูป หวานแน่ อร่อยด้วยเฮ้ย
ถ่ายแล้วกำลังถ่ายวิดีโอ ที่นั่งกินอยู่เนี่ยเหมือนชายหาดแห่งหนึ่งที่อินโดนีเซียพี่จำชื่อไม่ได้
บาหลีเหรอ่ะ
ใช่บาหลีแต่มันเป็นชื่อหาด
บาหลี
ที่คนไทยดิ้นรนที่จะไปดูตอนพระอาทิตย์ตกอ่ะ แล้วขณะที่ นั่งกินอาหารกันน่ะจะมีกลุ่มครูของอินโดเนี่ยเขาก็จะเอาเครื่องดนตรีมาร้องรำทำเพลงให้เราพี่ทิปไปตั้ง100,000เนี่ยแสนรูเปีย
แสนรูเปียแสนรูเปีย
แสนรูเปียคิดเป็นเงินไทยประมาณ500 บาท
อินโดนี่รวยเลยนะ เขาจะล็อก
เขาก็ดีใจใหญ่เลย
เขาจะหุบล่มเหรอฮะ
น้องจะทำอะไรครับ
เหรอ อันนี้ด้วยใช่ป่ะ ระวังศีรษะนะคะ
เอาน้ำแข็งไหมคะเนี่ย
จ้ะ
เอาน้ำแข็งไหม
เสร็จแล้วพอเราทิปไป100,000ปั๊บนะเขาไม่ไปไหนเลยแหละเขาจะมาป้วนเปี้ยนเล่นอยู่กับพวกเราเนี่ย แล้วพี่ก็ไปร้องเพลงสากลกับเขา
ฮะ
100,000เท่ากับ500 บาทไทยโดยประมาณ
อ่า
ใช่ ไม่หรอกเจอแต่กลุ่มอาชีพเดียวกับเราไงพี่ก็รู้สึกดี หรือไงพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบนั่นหลอดได้กินไม่ได้นะลูก
ชิมก่อนค่ะ ว่ามียาพิษในหลอดหรือ
เขาบริการ
โอ
เปล่า
เคมีเหตุผล อ้าวมาเจอผู้ชายค่ะ เจอผู้ชายตกหล่นอยู่แถวหาดแม่รำพึงอ่ะ ทักก็ไม่หันมานะยิงด้วย ยิงจัดเลยอ่ะผู้ชายแถวหาดแม่รำพึงเนี่ย
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องท่า เรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก
อ๋อมันคนละพันเหรอ
แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดี แกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เปิดมาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้
กินได้ปีหน้า
สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนด
ขอโทษนั่งรออะไรกันเหรอคะ
ี
รอนกเหยียบ
ขอโทษค่ะเสร็จภารกิจแล้วก็กลับบ้านไปเส เสร็จภารกิจก็กลับบ้านไปสิจ๊ะ
ป้าทุนด
ยังเหรอี
แกมีเรื่องเล่า
แหมทำตาเยิ้มๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
เรื่องหนักเรื่องเบา
ทำนั่งทำ
แกก็เล่าเล่ล่าไป
จ๋า
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผักอาหารจานหลัก
อะไรคะ
แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดี แกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เปิดมาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนดี
รู้วิธีการ
นะคะ คุณแม่เจิม
ไม่ถุงอ่ะ
ค่ะ
อ้าว คนอุดรไม่ลงมาชิมน้ำทะเลหน่อยเหรอคะ?